อ่ะ
ไปไหนไม่ได้
ยังไง มันยังไง
สาวขัดใจมากเลยเดี๋ยวก่อนสาว
ไม่โทษโทษนะครับอัด
สาวมาคุยกันก่อนเอ๊ะเต้นเยอะๆก็ได้คุณปิ่นหยุด นี่
เฮ้ย
ตรงกัน
สุดยอดเลยผมหันทางเดียวตลอดเลยบอกแล้ว ตอนนี้เขาดันผมมากเลยข้างหลัง
เราก็สู้ดิ
สู้เขา
เราก็ต้องสู้ดิ
สู้ไม่ได้
สู้กลับ สู้กลับ
เราต้องสู้
สู้เขาค่ะ อย่าให้เสียชื่อชาวสีลม นี่ อยู่บ้านเต้นแบบนี้เลยไหมคะ
ท่าไหนดีท่าไหนดี
ขึ้นเต่าขึ้นเต่า
คนสุดท้ายให้ยาวหน่อย เอาให้ถึงฮุก เอาให้ถึงฮุก
เพลงเขายาวมากเลยเนื้อเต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 
สุดตัว ไป ไป
พี่เขาไม่ปิดแน่นอนเลย
หยุด เย้
สุดยอด
โอ้โห โอ้โห ขอฮุกหน่อย อ่ะ ไม่รอให้ถึงฮุกด้วย
อ่าหันหันจ้าหัน
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ
โอเค ปรบมือ.